ที่นี่ องค์การ สหประชาชาติ ที่จัดขึ้นมนุษย์จัดขึ้น ว่าจะช่วยรักษาความถูกต้องความเป็นธรรม หรือจะข่มขีป้องกันไอ้คนอันธพาลประเทศอันธพาล เพื่อให้โลกมันมีสันติภาพนั่นแหละมันก็ทำอะไรไม่ได้ องค์การสันติภาพช่วยกันจัดตั้งขึ้นแล้วก็ทำอะไรไม่ได้บังคับใครก็ไม่ได้ ได้แต่ไกลเกลี่ยไกลเกลี่ย ก็ไกลเกลี่ยแล้วไกลเกลี่ยอีกขอไปทีขอไปที มีลักษณะอาการเหมือนกันนั่งจับปูใส่กระด้ง คือไม่สิ้นสุด การจับปูใส่กระด้ง จับเข้ามาวางแล้วก็ ลอยมือไปจับตัวอื่นตัวนี้มันก็ออกอีกนั่งจับปูใส่กระด้งใครๆก็ไปลองดูว่ามันเป็นอย่างไร มันไม่สำเร็จเพราะมันใส่กระด้งนี่ นี่องค์การสหประชาชาติที่ทีแรกก็หวังกันนักว่าไอ้โลกจะมีสันติภาพกันคราวนี้นะ องค์การสหประชาชาติจะช่วยคุมไว้ให้อยู่ แต่แล้วก็มันมีอาการเป็นซะอย่างนี้นี่ เพราะมันสู้กับกิเลสของคนไม่ไหว ทุกคนมันมีกิเลส แล้ว สหประชาชาติจะไปปราบกิเลสในหัวใจของคนได้อย่างไรมันก็ได้แต่จัดการภายนอกมันก็ไม่รู้สิ้นสุด เลยเราอุปมาว่าเหมือนท้าวมาลีวราชนั่งไกล่เกลี่ย ได้ผลเหมือนกับจับปูใส่กระด้ง โลกก็เลยไม่มีสันติภาพ เพราะองค์การสหประชาชาติยังทำอะไรไม่ได้มากกว่านั่งไกล่เกลี่ย โลกก็ยังมีวิกฤตการณ์ไปตามเดิม นี่เรียกว่า ระบบการเมืองที่จัดขึ้นมาจะเรียกว่าระบบเศรษฐกิจอะไรก็ตามที่ว่าทุกทุก ชาติทุกประเทศในโลก ล้วนแต่จัดขึ้นมาว่าเราจะต้องจัดอย่างนั้นเราจะต้องจัดอย่างนี้ให้มีสันติภาพขึ้นในประเทศของเรา มันก็เลยไม่สำเร็จ ประเทศที่คนมั่งมี หรือพวกนายทุนเป็นผู้จัดระบบมันก็จัดชนิดที่มีประโยชน์กับพวกนายทุน ประเทศที่ชนกรรมาชีพหรือกรรมกรมีอำนาจเป็นผู้จัดมันก็มุ่งจัดเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่พวกชนกรรมาชีพหรือกรรมกร มันก็เลยเกิดคู่ต่อสู้กันขึ้นมาในโลก พวกนั้นจะจัดอย่างนั้นพวกนี้จะจัดอย่างนี้ อย่างที่เรามีกำลังมีปัญหาเรื่องคอมมิวนิสต์บ้างเรื่องโซเชียลิสต์บ้างเรื่อง ประชาธิปไตยเสรีบ้างอะไรบ้างมันก็ไม่รู้จะเอากันอย่างไรหรือจะทำไปได้อย่างไร มันก็กลายเป็นเรื่องที่ว่ายื้อกันไปยื้อแย่งกันไปยื้อแย่งกันมา มันจะต้องมีระบบธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ใช่จัดเพื่อชนกรรมาชีพไม่ใช่จัดเพื่อนายทุน แต่ว่าจัดเพื่อทุกคนจะอยู่ร่วมกันโดยสันติ คือจัดอย่างว่าทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันอย่าจัดสำหรับพวกมั่งมีอย่างหนึ่งพวกคนจนอย่างหนึ่ง อย่างนี้คนมั่งมีกับคนยากจนมันก็รักกันไม่ได้มันก็ยิ่งเกลียดกันมันก็ยิ่งมีอาฆาตมาตร้ายต่อกัน ในโลกเวลานี้มันมีความอาฆาตมาตร้ายต่อกันระหว่างสองลัทธิคือลัทธิที่เห็น ที่เป็นประโยชน์แก่คนมั่งมีกับลัทธิที่เป็นประโยชน์แก่คนยากจนมันก็ได้ต่อสู้กันยิ่งขึ้นไปอีก มันไปแย่งกันครองโลกระหว่างสองพวกนี้ พวกโซเชียลิสต์คอมมิวนิสต์อะไรมันก็จัดเพื่อคนยากจน พวกเสรีประชาธิปไตยพวกนายทุนก็จัดเพื่อคนมั่งมีมันก็ถือโอกาสยื้อแย่งกันอยู่อย่างนี้ไม่มีความสงบสุข เพราะว่าระบบ การจัดการเมืองทางเศรษฐกิจทางการเมืองมันไม่ถูกต้อง คือมันไม่ทำให้คนมั่งมีรักใคร่กันได้กับคนยากจน ถ้าเมื่อไรเอาธรรมะเข้ามา ทุกคนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ระบบการเมืองก็จัดไปในทำนองให้คนมั่งมีรักใคร่กันได้กับคนยากจน คนมั่งมีก็ถือคนยากจนเป็นเหมือนกับลูกกับหลานคนยากจนก็ถือคนมั่งมีเหมือนกับเป็นบิดามารดา แล้วก็ไม่เอาเปรียบกัน มันก็ มันก็ก็ไปด้วยกันได้ ในโลกนี้มันยังจำเป็นที่จะต้องมีคนที่ไม่เท่ากัน อย่าไปคิดว่ามันจะมีคนที่เสมอกันโดยสติปัญญาโดยกำลังกายโดยอะไรมันเสมอกันไม่ได้ มันยังต้องมีคนทุกคนละภาพมีคนสบายคนเข้มแข็งคนฉลาดคนโง่ มันต้องมี นี่ระบบที่อยู่ระบบที่จะทำให้อยู่กันได้มันก็ต้องให้ทุกคนมันรักกันอยู่ได้นี่คือธรรมะหรือศาสนา โดยเฉพาะพุทธศาสนาที่สั่งสอนให้กระทำแก่กันในฐานะที่ว่าเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ถ้าเมื่อใดเอาระบบเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเข้ามาใช้กันแล้ว มันก็จะไม่มีการเบียดเบียน ไม่มีการเอาเปรียบ ซึ่งเป็นการเบียดเบียนอย่างยิ่งชนิดหนึ่ง ก็จะอยู่กันเป็นผาสุกในระหว่างบุคคลในระหว่างหมู่คณะหรือระหว่างประเทศชาติมันก็จะอยู่กันอย่างผาสุกเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน แต่ว่าความข้อนี้มันละเอียดลึกซึ้งเกินไป สำหรับที่ผู้มีกิเลสเขาจะฟังออก เพราะว่ากิเลสเนี่ยมันเป็นเหตุให้ยึดถือเป็นตัวกูเป็นของกูเป็นตัวมึงเป็นของมึง มันไม่อาจจะฟังไปในทางที่ว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันนั่นนะ เมื่อไรถ้าการศึกษามันไม่เป็นชนิดหมาหางด้วนมันไปถึงสติปัญญารู้จักความเป็นมนุษย์ที่แท้จริงของธรรมชาติ แล้วมันก็อาจจะเลยไปถึงในระบบ ที่ว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน คนมั่งมีก็ถือว่าคนยากจนเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายคนยากจนก็ถือว่าคนมั่งมีเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย นั่นมันก็อยู่กันอย่างเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ร่วมกันทำประโยชน์ผลิตสิ่งที่ควรผลิตที่จำเป็นแก่ชีวิตที่ควรจะผลิต แล้วมันก็ได้มากเหลือที่จะแบ่งปันกันให้เป็นอยู่ ด้วยผาสุกด้วยกันทั้งสองฝ่าย นี่เรียกว่า ไม่มีธรรมะ เข้ามาเกี่ยวข้อง มีแต่ความต้องการของคนแต่ละพวกละพวกมีอำนาจที่จะจัดการกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไอ้สิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมทีนี้จะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรม ไอ้วัฒนธรรมไทยนี่มันก็มาจากไอ้ หลักศาสนา ที่ว่าเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ดังนั้นวัฒนธรรมไทยแท้ๆมันจึงมีหลัก รักผู้อื่นเห็นแก่ผู้อื่น เพราะว่าเป็นเพื่อน เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน แต่พอเราเปลี่ยนมาเป็นวัฒนธรรมใหม่ของคนสมัยใหม่มีวัตถุเป็นใหญ่แล้วมันก็ไม่เอา มันก็ไม่ยอมรับสภาพเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันมันก็ไปเป็นพวกที่ว่ามึงก็มึงกูก็กูนี่ นี่วัฒนธรรมมันเปลี่ยนถึงขนาดนี้ ถ้าว่าย้อนลึกไปถึงหน หนหนหลัง เหตุการณ์ที่แล้วมาแต่หนหลัง คนที่มีอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีก็จะพอมองเห็นอยู่ไรๆว่าสมัยก่อนโน้น คนมันเห็นแก่ผู้อื่น ในฐานะเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันมากกว่านี้มันช่วยกันมากกว่านี้มันเบียดเบียนกันไม่ลงมากกว่านี้ มันกลัวบาปกลัวกรรมมากกว่านี้ เดี๋ยวนี้พอได้รับไอ้ไอ้ของใหม่วัฒนธรรมใหม่ ของพวกวัตถุนิยม มันก็เปลี่ยนนะมันก็เปลี่ยนเป็นว่าของกูของกูของกู เป็นวัฒนธรรม กิเลสเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่เกิดจากกิเลสหล่อเลี้ยงไว้ด้วยกิเลส เป็นวัฒนธรรมนกเขา นกเขาที่ร้องแต่ว่าของกูของกูของกูกูของกูอะไรอยู่อย่างนี้ นั่นแหละ ต้นเหตุแห่งวิปริต ของมนุษย์ แล้วให้เกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมา เดี๋ยวนี้จะเห็นเรื่องวัฒนธรรมเป็นเรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องเงินเรื่องอำนาจเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ วัฒนธรรมก็สู้ไม่ได้มันก็ถอย ไปหายไปจนจนเกือบจะหาวัฒนธรรมที่แท้จริงไม่ได้ มันกลายเป็นวัฒนธรรมของกิเลส ก็ดูที่ที่เขาเรียกกันว่าวัฒนธรรมสมัยนี้วัฒนธรรมสมัยนี้เป็นเรื่องวัตถุทั้งนั้นวัตถุแปลกๆวัตถุที่ สวยงามที่ลึกซึ้งในทางความคิดเรียกวัฒนธรรมไม่ได้เกี่ยวกับจิตใจ และที่ว่าน่าสะดุดที่สุดก็คือการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม นิยมกันนักนะ ในโลกนี้ เขานิยมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกัน นี่พอไปดูวัฒนธรรมที่แลกเปลี่ยนนั่นคืออะไรคืออะไรคืออย่างไร โดยมากที่สุดที่เคยเห็นเคยอ่านข่าวพบ คือแบบการเต้นรำให้มันบ้ามากยิ่งขึ้นไป แบบการเต้นรำที่ให้มันมีลักษณะเหมือนคนบ้า เหมือนลิงลิงเมาเหล้าอะไรยิ่งขึ้นไประบำบัลเล่นะ ก็พัฒนาการกันไม่มีที่สิ้นสุด จนคนแก่คนเฒ่าดูแล้วเป็นลมตายเลย วัฒนธรรมของคนสมัยนี้ที่เขาแลกเปลี่ยนกัน ไม่เชื่อก็คอยดูที่เมื่อเขามีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันที่ไหนเมื่อไหร่ก็ไปดูเขาก็แลกเปลี่ยนไอ้เรื่องอย่างนี้กันทั้งนั้น ก็แลกเปลี่ยนกิเลส แลกเปลี่ยนกิเลสของกันและกันให้รู้จักใช้กิเลสให้มัน พิจิตรพิสดารมากยิ่งขึ้น เนี่ยการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมในโลกมันยังเป็นอยู่อย่างนี้แล้วโลกมันจะมีสันติภาพได้อย่างไร การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม ยังอยู่ในลักษณะที่ทำให้ผีหัวเราะ เชื่อจำคำไว้ด้วยเนี่ยที่เขานิยมกันนักที่ว่าเจริญกันนัก นั่นจะเป็นเรื่องที่ทำให้ผีหัวเราะ ไม่ถึงผีหัวเราะแม้แต่ลิงก็หัวเราะ ไอ้ท่าเต้นระบำแปลกๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะที่เอามาแลกกันให้มันยิ่งขึ้นไป แม้ผีหัวเราะ แม้แต่ลิงก็ยังหัวเราะหัวเราะเยาะคน ว่านี่วัฒนธรรมที่เอามาแลกเปลี่ยนกัน เลยไม่มีความเจริญอันถูกต้องทางวัฒนธรรมคือทำจิตใจให้สูงให้รักผู้อื่นได้ให้เห็นแก่ธรรมะได้โดยไม่ต้องเห็นแก่ตัว เมื่อมันส่งเสริมกิเลสแล้วมันก็เห็นแก่ธรรมะไม่ได้เพราะว่าธรรมะกับกิเลสมันเป็นข้าศึกกันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ เห็นได้ชัดว่า คนเหล่านี้ไม่ได้ใช้ศาสนาให้เป็นประโยชน์ศาสนามีอยู่ เขาไม่ต้องการ เพราะศาสนาต้องการให้มีความสงบมีความเรียบร้อยมีความ สำรวมระวังสังวรเขาไม่ต้องการ เขาก็ยิ่งเห็นศาสนาเป็นของน่ารังเกียจก็ไม่เอาศาสนามาใช้ ไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าศาสนาในฐานะที่จะช่วยดับทุกข์ แต่เห็นศาสนาในฐานะเป็นสิ่งที่ช่วยขัดขวางความเจริญขัดขวางความเจริญไม่ให้สนุกสนานอร่อยอร่อยตามที่กิเลสมันต้องการ ให้คนมันก็ไม่ใช้ศาสนาไม่เอาศาสนามาใช้เป็นประโยชน์ ศาสนามันก็มีอยู่อย่างเป็นหมัน ไม่ได้ทำประโยชน์ตรงตามหน้าที่ความมุ่งหมายของศาสนา และยิ่งกว่านั้นมันไม่เข้าถึงหัวใจของศาสนามันก็ร่วมมือกันไม่ได้ คือศาสนาต่างๆที่มีอยู่ในโลกเนี่ยมันร่วมมือกันไม่ได้ เพราะมันไม่เข้าถึงหัวใจของศาสนาที่ต้องการให้รักผู้อื่น มันก็มีแต่ศาสนาตัวกูศาสนาของกูจะต้องดีกว่าของสู มันก็ร่วมมือกันไม่ได้เนี่ย ศาสนาเสียเองจะเป็นคู่วิวาทกันเสียเอง ศาสนาแต่แต่ละศาสนาต่อศาสนาอื่นมันจะเป็นคู่วิวาทกันเสียเอง มันจะมาทำให้มนุษย์มีสันติสุขสันติภาพได้อย่างไร ไม่ใช่มนุษย์จะวิวาทกันกับมนุษย์นะเดี๋ยวนี้ศาสนามันก็จะวิวาทกับศาสนา ด้วยกันซะแล้วนี่ความวิปริตของโลก ที่มี เกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่า ศาสนา เดี๋ยวนี้ก็พูดได้เลยว่าเราไม่มีพระเจ้า ที่เป็น เป็นพระเจ้าแท้จริง เราไม่มีพระเจ้าแท้จริงที่จะบังคับสิ่งต่างๆได้ พระเจ้าที่เป็นกฎธรรมชาติมันเฉียบขาดนั้นไม่ไม่รู้จักมี ไปมีพระเจ้าอย่างคน ซึ่งรับสินบนเก่ง พระเจ้าที่รับสินบนเก่งก็คือว่าต้องบูชาต้องอ้อนวอนต้องบวงสรวงอย่างนั้นอย่างนี้พระเจ้าจึงจะช่วย มีกันแต่พระเจ้าอย่างนี้ มันก็เลยไปกันใหญ่ ถ้ามีกฎของธรรมชาติเฉียบขาดเป็นพระเจ้า เมื่อต้องระมัดระวังประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น พระเจ้า ที่แท้จริงยิ่งกว่านั้นก็คือการทำหน้าที่ ให้สมบูรณ์อย่าบกพร่องในหน้าที่ ไอ้ความที่ทำหน้าที่ของตนสมบูรณ์นั่นแหละนั่นเป็นพระเจ้าที่จะช่วยได้จริง การทำหน้าที่ให้ถูกต้องให้ครบถ้วนให้บริบูรณ์นั่นจะเป็นพระเจ้าที่แท้จริงจะช่วยได้จริงไม่ต้องอ้อนวอนอะไร มีพระเจ้ากันอย่างนี้บ้างสิไอ้โลกนี้มันก็จะดีขึ้น เดี๋ยวนี้มีแต่พระเจ้าที่ว่าปล่อยให้มึงแย่งกันมึงแย่งกันครองโลก พระเจ้าปล่อยให้มนุษย์แย่งกันครองโลกแย่งกันตามพอใจก็แล้วกันพระเจ้าอย่างนี้ก็ช่วยโลกได้อย่างไร มันไม่มีหนทางที่จะช่วยได้ ในที่สุด มันก็มาเกิดวิปริต ทุกชนิด ขึ้นในโลก เป็นวิกฤตการณ์ที่น่าหวาดเสียว อย่างที่รอรอกันอยู่ว่าเมื่อไรมันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามจะได้ตายกันสักครึ่งโลกนี่ มันก็มีแต่ความกลัว คนสุดท้ายก็ทิ้งไว้ให้แต่ความกลัวในจิตใจ ของมนุษย์ ทีนี้เมื่อความกลัวมันครอบงำอย่างนี้มันก็คิดหาทางที่จะ ป้องกันตัวมันก็ต้องป้องกันตัวไว้ทีก่อน มันจึงมีการกระทำชนิดที่ว่าจะต้องล้างผลาญผู้อื่น เตรียมเครื่องมือไว้พร้อมที่จะต่อสู้จะล้างผลาญผู้อื่นแล้วก็อยู่ด้วยความกลัว ทุกคนอยู่ด้วยความกลัวเตรียมการต่อสู้เตรียมการต่อสู้ล้างผลาญผู้อื่น ถ้ามีอย่างนี้แล้วมันจะนอนหลับอย่างไรเล่า มันก็ไม่มีไม่มีสันติสุขไม่มีสันติภาพ นี่คือโลกปัจจุบันโลกปัจจุบัน วิปริต ขนาดนี้มีวิกฤตการณ์ขนาดนี้ มูลเหตุของมันก็คือสิ่งเหล่านี้ การศึกษาไม่ถูกต้องไม่มีศีลธรรม กิเลสครองโลกเห็นแก่ตัวโดยส่วนเดียว นี่เรียกว่าไอ้สังคมระดับใหญ่คือสังคมโลก มันมีวิปริตอย่างนี้มีวิกฤตการณ์อย่างนี้